สวัสดีครับ ผมอาจารย์พลัฏฐ์ชี้ชัดทุกเรื่อง วันนี้ผมจะมาทำ อี พี พิเศษ เกี่ยวกับเรื่องของเบอร์มงคลเลขมงคลต่างๆ มีหลายคนหลายท่านมากเลย ที่ปรึกษากับอาจารย์ แล้วอาจารย์รู้สึกว่า เอ่อ พวกเราเข้าใจผิดในเรื่องของเบอร์มงคลเลขมงคล ว่าสิ่งเหล่านี้เป็นมงคลอย่างไร มงคลเนี่ย แตกต่างนะ แตกต่างมากกับวัตถุมงคล วัตถุมงคลก็คือเป็นวัตถุที่มีผู้ที่ทรงอภิญญา ทรงฌาน ท่านอธิษฐานจิตให้ ครูบาอาจารย์ส่วนใหญ่ก็มักจะอธิษฐานจิต เพื่อทำสิ่งของเราเนี้ยที่เป็นวัตถุมงคลต่างๆเนี่ยเอาไว้ให้กับลูกศิษย์ในวาระสำคัญในลูกศิษย์กลุ่มคนที่เป็นลูกศิษย์พิเศษ ถ้าเป็นกรณีอย่างเมื่อก่อนสมัยก่อนนะนะ เวลาเราไปหาครูบาอาจารย์เนี่ยเพื่อไปขอวัตถุมงคล หรือจะไปขอสักยันต์ต่างๆก็ดี ก็ไม่ใช่ว่าสิ่งที่เราขอเนี่ยขอไปแล้วครูบาอาจารย์จะให้ในในสิ่งที่เราขอ <coughs> ครูบาอาจารย์สมัยก่อนเนี่ยท่านอ่ะจะคำนึงถึงเรื่อง เอ่อความเหมาะสมเป็นอย่างมากนะด้วยศีลสมาธิปัญญาที่ท่านมีอยู่ ท่านก็มักจะคำนึงถึงเรื่องพวกนี้ อย่างบางคนเนี่ยเป็นคนที่เจ้าชู้มากนะจะไปขอวัตถุมงคลที่เสริม อ่าเมตตาเสน่ห์ความเจ้าชู้ หรือจะไปขอสักสิ่งที่เป็นมงคลทางด้านมหาเสน่ห์เมตตาเจ้าชู้นะถ้าท่านดูจากวันเดือนปีเกิดปุ๊บดูจากลัคนาปุ๊บเออดูแล้วมันเป็นการส่งเสริมไปในทางที่เสีย ท่านก็จะไม่ให้ เพราะว่าในชะตาเนี่ยมันบ่งบอกอยู่แล้วว่าเราโดดเด่นตรงนี้อยู่แล้ว อืม แต่เราท่านก็จะ ดูอย่างอื่นให้เราแทนอะอย่างในกรณีที่แบบว่าตรวจดวงชะตาจากลัคนาปุ๊บจากวันเดือนปีเกิดปุ๊บเออท่านเห็นว่าเฮ้ยดวงชะตาเราไม่ค่อยดีนะเสี่ยงนะที่จะมีอุบัติเหตุเสี่ยงนะที่เอ่อจะมีภัยต่างๆเข้ามาท่านก็อาจจะให้เราให้วัตถุมงคลเรา สักให้เราในสิ่งที่ส่งเสริมในเรื่องที่เราขาดเช่นเรื่องของการแคล้วคลาดอะไรประมาณเนี้ย ทีนี้อาจารย์ก็เลยอยากจะอธิบายให้เข้าใจว่า ครูบาอาจารย์สมัยก่อนเนี่ยหรือว่าตั้งแต่สมัยไหนๆมาก็แล้วแต่เนี่ยท่านเนี่ย จะให้ ลูกศิษย์ ที่เป็นวัตถุมงคลหรือการสักยันต์ต่างๆก็ดีเนี่ยสิ่งเหล่านี้ท่านก็ยังต้องเลือก จาก วันเดือนปีเกิดหรือลัคนา นี้เราก็จะสังเกตได้ว่าสิ่งที่ครูบาอาจารย์ส่วนใหญ่เนี่ยท่านหวังดีกับเราปรารถนาที่จะอนุเคราะห์ช่วยเหลือเราเนี่ยนะท่านมักจะตัดสินจากวันเดือนปีเกิด ลัคนาเป็นหลักแล้วก็ใช้หลักในการ ตัดในส่วนที่ เกินเติมในส่วนที่ขาดอืมฉะนั้นอาจารย์ก็จะย้อนกลับมาพูดในเรื่องของเบอร์มงคลนะจะเน้นย้ำเลยว่าเบอร์มงคลไม่ใช่สิ่งที่มงคลกับทุกๆคนตลอดไป ไม่ได้ทุกเอ่อไม่ได้มงคลกับทุกๆคนเสมอไป บางคนถ้าฟุกจริงๆนะได้เลขต่างๆที่เป็นมงคลเนี่ยตรงกับลัคนาราศีของตัวเราเองอยู่แล้วอ่ามันก็จะยิ่งส่งผลดีอันนี้คือในเรื่องของการฟุกแต่โอกาสฟุกนะอาจารย์บอกได้เลยว่าเอ่อสัดส่วนมันน้อยมากอาจจะเป็นแบบเอ่อสิบในร้อยห้าในร้อยอะไรประมาณนั้นแค่นั้นเอง คืออาจจะเป็นในช่วงของเอ่อเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นำพานะให้ไปประสบพบเจอสิ่งเหล่านี้อันเนี้ยถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเป็นเรื่องที่ดีมากๆเหมือนคนใช้ทะเบียนรถต่างๆอ่ะเออบางคนก็ใช้บอกว่าใช้หนึ่งสามเป็นเลขอาถรรพ์ไม่ดีประสบอุบัติเหตุ สูญเสียชีวิตสูญเสียทรัพย์สินแต่บางคนอ่ะในชะตาลัคนาเนี่ยอืม เอ่อเลขหนึ่งสามเนี่ยเป็นเลขมงคลสำหรับเขาเพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นว่าบางคนใช้เลขหนึ่งสามได้โดยที่ไม่ได้เกิดอะไรขึ้นเลยมีแต่ชีวิตดีขึ้นอืมอันนี้ก็คือเป็นเรื่องที่อ่าที่อาจารย์พิสูจน์ได้แล้วนะว่า เกิดจาก สิ่งเหล่านี้ มีพลังงานที่ไปตรงกับลัคนาตรงกับเดือนปีเกิดที่เขาขาดอยู่แล้วมันไปเสริมกันมีกำลังสมทบกันส่งผลดีกับชีวิตอาจารย์เน้นย้ำนะว่าอะไรที่คนอื่นเขาบอกว่าดีกันแต่มันอาจจะไม่ได้หมายถึงว่าสิ่งนั้นดีกับเราก็เป็นได้ เหมือนคนอื่นที่เขามีความเชื่อมีความรู้กันนะนะว่าเอ่อทานนมเป็นสิ่งที่ดีเอ่อเหมาะกับพวกเราทุกคน แต่ตัวเราเนี่ยอย่างสมมุติตัวอาจารย์เนี่ยนะเป็นคนที่ทานนมแล้วท้องเสีย อ่าถามว่าสิ่งที่คนอื่นบอกว่าดีนะอาจารย์จะยังยังจะต้องทนทานทนกินในสิ่งเหล่านั้นอยู่ไหมไม่อาจารย์ก็จะไม่ทน ถูกปะเออเพราะว่ามันไม่ได้เหมาะกับเราคือมันดีอะเรารู้แต่ว่ามันไม่เหมาะกับเรา เหมือนตัวเลขอะบางคนบอกว่าเฮงเออหงมั่งมังกรมั่งกวนอูมั่งสิ่งต่างๆนานาอย่างเงี้ยเออมันดีเรารู้ว่าเลขเหล่านี้มีพลังงานดีทุกสิ่งทุกอย่างดีแต่เราก็ต้องดูในสิ่งที่เหมาะกับเรา อย่างถ้าเป็นอาจารย์อย่างเงี้ยอาจารย์ทานนมไม่ได้นะถึงคนอื่นคนอื่นเขาจะบอกว่าดีขนาดไหนก็เรื่องของเขาสำหรับอาจารย์นะอาจารย์ก็ต้องไปมองหาแล้วว่าเอออาจารย์จะทานอะไรที่มันทดแทนได้ที่มันเกิดผลดีกับอาจารย์และอาจารย์ไม่ปวดท้องไม่ท้องเสียอันเนี้ยถึงจะเป็นสิ่งที่ถูก สำหรับตัวเราเพราะตัวเรารู้ดีที่สุดเหมือนกับที่เราต้องรู้ว่าเออลัคนาชะตาชีวิตเราเนี่ยเหมาะสมกับอะไรที่สุดเราก็ต้องเติมส่วนตรงนั้นเข้าไป อย่าไปเติมสิ่งที่คนอื่นเขาบอกว่าดีตามๆกันมานะ อาจารย์นะอาจารย์ต้องเลือกแต่ถ้าใครคิดว่าเออไม่เป็นไรนะสามารถทนปวดท้องได้สามารถทนท้องเสียได้อะไรเงี้ยอันนี้อาจารย์ก็ไม่ได้ว่าอะไรนะคือมันเป็นความคิดความรู้สึกส่วนบุคคลอาจารย์ก็จะไม่ได้เข้าไปแทรกแซงกันแล้วกัน ที่อาจารย์พูดอยู่นี้อาจารย์จะพูดให้เราเข้าใจว่าอะไรคือทางเลือกอะไรคือทางรอด ส่วนตัวเลขนะ อาจารย์ก็จะมาอธิบายในเรื่องของตัวเลขเพิ่ม เราสังเกตไหม การที่เราตรวจดวงชะตากับอาจารย์ต่างๆเนี่ยที่เขาตรวจกันแม่นๆเอ่อรู้อดีตรู้อนาคตนะ นะรู้ปัจจุบันของเรา ท่านก็ตรวจจากตัวเลข ท่านใช้ตัวเลขเนี่ยในการสื่อ นั่นก็หมายความว่าตัวเลขเหล่านั้นเนี่ย <coughs> ที่ถูกกำหนดมาเนี่ยมีพลังงานเชื่อมโยง สามารถแปลหรือสื่อชะตาชีวิตของเราได้ ชีวิตเราเราจึงควรทราบว่าอะไรบ้างที่ส่งผลดีกับเรา อะไรบ้างที่ให้โทษกับเรา ซึ่งเป็นสิ่งที่อาจารย์พูดมา ค้นหาได้จาก ครูบาอาจารย์ที่ท่านเชี่ยวชาญในเรื่องของลัคนา เพราะว่าการดูลัคนานะ จะทำให้ครูบาอาจารย์เนี่ยท่านเห็นอิทธิพลของตัวเลขแล้วก็ดาวต่างๆ ว่าเลขไหนส่งผลดีกับเรา เลขไหนเป็นมิตร เลขไหนเป็นอริกับเจ้าชะตา สำหรับอาจารย์นะ การที่คนเราเนี่ยมีสิ่งดีๆ มีพลังงานดีๆติดตัว อาจารย์ถือว่าเป็นสิ่งที่เป็นสิ่งหนึ่งที่ดี ในการจัดหาร้อยเรียงเลขมงคลต่างๆ จากลัคนา โดยที่ไม่นำเอาเลขที่เป็นอริเนี่ยเข้ามาในชีวิต จึงเป็นแก่นสำคัญของพลังงานบวก งานบวกเหล่านี้ถ้าเราน้อมรับนะ อาจารย์ก็บอกได้เลยว่าเป็นสิ่งที่ดีมากที่จะเสริม ดวงชะตาของเราจากภายใน อะไรที่ไม่ดีเราก็ไม่ควรไปอยู่ใกล้ถูกไหม ไม่ควรเอาเข้ามาในชีวิต เหมือน เหมือนว่าเรา เรามีบ้านอยู่ตรงเนี้ย นะ แล้วเรารู้ว่าเพื่อนบ้านคนเนี้ยดี นะ เอ่อ ควรสนิทด้วย แล้วก็มีเพื่อนบ้านข้างๆอีกหลังนึงที่เขาไม่ค่อยดีนะ เขาไม่ดีอะแหละ อืม เพื่อนบ้านคนนี้เราไม่ควรจะยุ่งด้วย อันเนี้ยอาจารย์จะบอกว่าถ้าเรารู้ก่อนจะดีแค่ไหนล่ะ ว่าคนนี้ดีคนนี้ไม่ดี ดีกว่าเราไปยุ่งไปคลุกคลีกับเขา จนต้องมารู้ตอนหลัง ต้องมีเรื่องเดือดร้อนใจ มีเรื่องทุกข์กายทุกข์ใจ มีเรื่องทะเลาะวิวาทกัน เพิ่งมารู้ตอนหลังว่าเขาไม่ดี อืม อันนี้อาจจะสายเกินไป เพราะฉะนั้นการจัดเรียงตัวเลขต่างๆนะ เขาก็จะช่วยคิดวิเคราะห์ในสิ่งที่ไม่ดีออกไป เอาเพื่อนบ้านที่ไม่ดีเนี่ยออกไป หรือเอาตัวเองออกมาจากเพื่อนบ้านที่ไม่ดี ทีนี้เราทราบแล้วนะ ว่าตัวเลขสื่อได้มีผล เห็นผล มีบทพิสูจน์เยอะ หลายท่านหลายอาจารย์มากเลย ที่ท่านเก็บสถิติ จนมีเว็บคำนวณความหมายของตัวเลขเนี่ยมากมาย แต่ก็อย่างที่อาจารย์บอกแหละ ว่าตัวเลขมงคลไม่ใช่จะมงคลกับทุกคนกับเราตลอดไปหรือเสมอไป อืม เพราะฉะนั้นแก่นแท้เราจะต้องตรวจจากไส้ในของชีวิตจากลัคนาเรา แล้วก็เติมในส่วนที่ขาด ตัดในส่วนที่เกิน บางคนถามอาจารย์ว่าอาจารย์คะแล้วถ้าหนูเปลี่ยนเบอร์ไปแล้วเนี่ย เอ่อ ใช้ระยะเวลานานไหมนะ ฝ่าทุกสิ่งทุกอย่างจะค่อยๆเปลี่ยน อาจารย์จะตอบว่าบางคนก็เห็นผลได้เลย บางคนก็ต้องใช้ระยะเวลาพอสมควร เหมือนเราทานทุเรียนน่ะ เหมือนเรากินทุเรียนน่ะ ถ้าเรากินทุกวันทุกวันเนี่ย นะสักวันหนึ่งผลมันก็จะออก อืมเราจะนึกภาพออกไหมว่า ผลที่เรากินทุเรียนทุกวันทุกวันเนี่ยเป็นยังไงนั่นก็หมายความว่าเราอยู่กับสิ่งไหนไปนานๆทุกวันทุกวันเนี่ยผลเหล่านั้นเนี่ยมันก็ต้องออกมาแน่นอนแค่ช้าหรือเร็วแค่นั้นเอง แต่มันออกแน่นอนออกจากผลของพฤติกรรมเราผลของการที่เราเนี่ยดูดรับซึมซับพลังงานต่างๆหรือจะอุปมาเพิ่มก็หมายความว่าประมาณว่าเหมือนถ้าเราเนี่ยสนิทกับเพื่อนคนนี้เป็นพิเศษเลยซึ่งเพื่อนคนนี้ดีดีครบทุกอย่างเลยดีครบทุกๆด้านเลยแล้วเราสนิทเขามากเราใช้เวลาทั้งหมดทั้งวี่ทั้งวันเนี่ยอยู่กับเขา ให้เราลองนึกภาพตามอาจารย์นะ ว่าอุปนิสัยเราเอ่อสิ่งดีๆเนี่ยจะเกิดขึ้นกับเราไหม ซึ่งมันต้องเกิดขึ้นแน่นอนเพราะว่าเราอยู่ใกล้คนดีอยู่ใกล้สิ่งดีๆอืมในมุมกลับกัน ถ้าเราไปอยู่ใกล้เพื่อนที่ไม่ดี นะสมมติเขา เอ่อเขามีทำ มีทำอะไรเนี่ยอะไรประมาณไหนอาจารย์ยกตัวอย่างเอ่ออย่างสมมติเขาเสพยาเสพติดกันในห้อง นะแล้วเราก็ไปอยู่ในห้องกับเขาพอตำรวจมา อ่าอาจารย์จะถามว่าตำรวจจะจับเราไหม จับ นะเพราะว่า เราอยู่ในพื้นที่ที่ไม่ดีเราอยู่ในพื้นที่ที่มีความเสี่ยงเขาก็ต้องเก็บเราไปด้วยอยู่แล้วอืมนี่คือการคัด นะคัดคนคัดตัวเลขให้ดี สิ่งดีๆจะได้อยู่กับเราแล้วเราก็จะได้ประสบพบเจอแต่สิ่งที่ดีๆจำเอาไว้ได้เลยนะอาจารย์จะพูดไว้ว่าถ้าเราอยู่ใกล้เพื่อนที่เขาดีเราจะซึมซับสิ่งดีๆของเขา แต่ถ้าเรา <coughs> อยู่ใกล้เพื่อนที่เขาไม่ดีเราก็จะซึมซับสิ่งต่างๆเนี่ยที่อยู่ในตัวเขามาเป็นของเราส่วนหนึ่ง อืมนะเพราะฉะนั้นก็ลองพิจารณาลองทบทวน ในสิ่งที่อาจารย์ได้พูดเป็นแนวทางไว้ก็แล้วกัน ก็ขอให้พวกเรานะมีความเข้าใจในเรื่องของการปรับสมดุลจากภายนอกแล้วก็ภายในปรับสมดุลในสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเราเพื่อให้ชีวิตของเราเนี่ยถูกอ่าน ถูกวิเคราะห์แล้วได้สิ่งดีๆกลับมาที่มันเหมาะสมจริงๆเรามีชีวิตอยู่ด้วยความไม่สมดุลปัญหามันจะเกิดแน่นอนโดยเฉพาะสังคมโดยเฉพาะสิ่งแวดล้อมต่างๆเขาก็จะมอง สื่อกับเราในในแนวที่ว่า อืมมันมันไม่ใช่ตัวตนของเราที่แท้จริงอย่างสมมติตอนเนี้ยนะเราเกิดมาในครอบครัวที่เอ่อใส่สูทผูกเนคไทใส่กางเกงสแลตอืมแต่เราก็ไปรู้จักกับใครสักคนหนึ่งที่เขาแนะนำเราว่าเออกางเกงบ็อกเซอร์เนี่ยโอ้โหนำเข้าเลยนะผ้านี่แบบเป็นแบบปุยฝ้ายใยสังเคราะห์ อย่างดีทุกสิ่งทุกอย่างดีหมดเลยอะแล้วเขาให้เรามาเนี่ย เออซึ่งเขาไม่รู้ไงว่าเราเนี่ย เอ่อ มีเสื้อสูทผูกเนคไทกางเกงสแลตเนี่ยที่ดีอยู่แล้ว ที่เหมาะสมจริงๆของเราอยู่แล้วเนี่ยต้องเป็นแบบนี้ นะพอเราไปเอาตรงนั้นมาใส่มันก็เลยจะกลายเป็นว่าสมมุติเราใส่เสื้อสูทแต่กางเกงข้างล่างเป็นบ็อกเซอร์อาจารย์ก็จะบอกว่านี่แหละคือความไม่สมดุล อืมเพราะฉะนั้นอาจารย์ฝากไว้ด้วยแล้วกันว่าเราควรจะหาความสมดุลให้กับชีวิตนะเติมในส่วนที่ขาดตัดในสิ่งที่เกินอะไรที่มันดีอยู่แล้วนะอะไรที่มันไม่ดีก็เอามาเสริม ปรับให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันมีความสมดุลเกิดขึ้น <coughs> อาจารย์การอัดเสียงของอาจารย์เนี่ยนะมันเป็นการบันทึกสดบางทีอาจจะมีพูดติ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 ดขัดขัดบ้าง <coughs> แสบคอบ้างอะไรบ้างเพราะว่าบางทีอัดหลายคลิปต่อเนื่อง ก็ขอโทษพวกเราด้วยกันแล้วกันอ่ะอาจารย์ก็ขอจบในส่วนนี้นะส่วนถ้าใครมีความสงสัยอะไรเพิ่มเติมนะอยากจะติดต่ออาจารย์ส่วนตัวก็สามารถทักมาได้ที่ ไอ ดี ไลน์ ที่อาจารย์โพสต์ไว้นะหรือว่าจะเป็นที่ เพจ Facebook จักรราศีพยากรณ์ก็ได้นะก็มีอะไรก็ทักเข้ามาพูดคุยกันก็แล้วกันโอเคนะขอบคุณมากสวัสดีครับ